ทีมงานสายแดกวันนี้เรากำลังเดินทางไป หาที่หาปูหาปลากันนะครับ เราจะ ไปหากินอะไรอะไรอร่อยอร่อยกัน อ้าวไฟดวงแรกเราเจอ เพื่อนฝูงเราที่กำลังหาปลาแล้วครับนั่นในคลองมีลุ้นครับ
อืม
มีลุ้นครับมีลุ้น ไป
ส่องไปด้วยส่องไปดูด้วย
ครับ ไฟเรา
ไม่เห็นก็
เพื่อนเราเจอแล้วหนึ่งคน เรากำลังไปเรื่อยๆธรรมชาติเป็นไงครับมีทั้งป่าอ้อย ธรรมชาติบ้านนอกบ้านนา
ไอ้ซ้ายมือเป็นคลองใช่ไหม
เป็นคลอง
คลองนะครับ
ไปข้างหน้าก็จะมีป่าอ้อยแล้วก็จะสลับ กันนาไปเรื่อยๆทิวทัศน์การหากิน
นี่ไงคนหนึ่ง ใครวะเนี่ย ใส่ไหม ทางไหนได้บ่
ได้อยู่ครับ ตัวพ่อใหญ่ ไหว ได้จากของสิขวบ
<laughs>
ใช่เจ้าของตัวเนี่ย
ไป
โอเคเดี๋ยวตามไป
เอาครับรายที่สองว่าได้อยู่
ทีมงานครับ
ทีมงาน ของเราวันนี้เดี๋ยวเราก็จะไปถึงที่ กระท่อมนา เราจะได้พบกับ การทำเมนูเด็ดๆของเราวัน
วันนี้อร่อยมาก
นี้อร่อยมากพริกแกงดองมาริฮอนน่า ทำมา7 วันแล้วครับ พร้อมที่จะ สดกันแบบว่า สายแดกแล้วครับว่าง่ายๆ
ถูกต้องเลยครับ ไปเรามาตามกันลุ้นกันนะครับโอ้ยเขาคืองามแถวหน้านี่แม่
ติดตามชมในช่อง YouTube สายแดกของเรากดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้อง
แดกอย่างเดียว ช่องแดกอย่างเดียวนะครับพี่น้องเด้อ ไปผมจะพาไปกินไปอยากเด้อพี่น้องเด้อ ฝนเก่าออกแล้วเนาะฝนเนาะ
ช่วงนี้ก็จะหยุดครับ เพราะน้ำในเขตโคราชของเรานี่รู้สึกว่าน้ำท่วมมากก็เหลือเกิน เป็นกำลังใจให้พี่น้องนะครับ
ครับผม อ่ะไปได้ไหมนี่
รู้สึกว่าจะจอดนี่แหละว่าที่
ไม่ต้องจอดผมจะไปเลย
ไปเลยไงโน่นกระท่อมนาแล้วยังคงจะอยู่นู่น
ไปได้ไหมได้รถเราโฟวินอยู่แล้วนะครับ
ฟอร์ดครับสายบุกสายแดกของเรา
<laughs> สายแดกอยู่แล้วครับ
สายแดก
สายแดกเด้อพี่น้องเด้อเบาแดกผ้ามาแดก ไก่แน่เด้อพี่น้องบ่ไก่หรอกครับอยู่รอบบ้านนะครับตอนนี้ลงทงลงทา ลงไฮลงหน้านะครับ ไปเรา
วันนี้เรามา กันแบบว่า กลางทุ่งกินกันกลางทุ่งครับพี่น้อง ใกล้ถึงจุดหมายปลายทางแล้วล่ะครับ หลุม
หลุมโอเคหลุม
สายแดกของเรา ถนนเส้นทางสายปลาแดกครับพี่น้อง
สายประแดกจริงๆแหละ คลองมีน้ำบ่หลาย
หลาย
คลองด้วยตนานี่พี่น้อง คลองชลประทานบ่ คลองประทาน
ของอีสานครับ
คลองอีสานพี่น้อง
ขุดลอกลำห้วยลึก อำเภอจักราชครับ
โอเค อำเภอจักราชเนาะเราอยู่จักราชได้พี่น้องเด้อ บ่าวแดกอยู่จักราชได้พี่น้อง นี่ดิรถเฮ้าแม่โอ้เทียงหน้าโอ้โหนี่ไงพี่น้องซ้ายขวามือพี่น้อง
ทีมงานของเรา
เห็นไหม
ถึงแล้วครับ จุด
เห็นไหม
ทีมงานของเรา
โอ้โห
ได้อยู่ในจุดนี้ครับ
โอ้โหโอเค
เดี๋ยวโปรดติดตามตอนต่อไปครับพี่น้อง
โอ้โหเหรียญอีเกิงกำลังขึ้นนะพี่น้องเด้อ
มันไปกับบ่ไปที่เราเด่น
กับบรรยากาศ
แสงจันทร์กระจ่างส่องนำทางสัญจร
ครับ มากับทีมงานนะครับพาดนุ่นมือนี่ พาดนุ่นเอาไฟออกก่อนพอเห็นหน้าเพื่อนหน้า โอเค
สวัสดีครับ
พาดนุ่นพี่น้อง
ท่านผู้ชมทุกท่าน
เบื่อได้การแต่ว่า
อ้าวมาเกินคิว
พานสโกกกากสโกกดากเพื่อเมื่อนี่ติดตามเพื่อนกับพานสโกกดากนะครับ ดูครับนี่ ตั้งไฟเลยนะครับเด้อมาเด้อพี่น้องมาเมื่อนี้จะมากินต้มป่าเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆต้องกันนะพี่น้องเนาะฝากชมฝากเชียร์ด้วยครับว่าประเด็นจังไงครับปลุก
พริกแกงกระดองมาเรียวหน้าไว้ประมาณ7 วันแล้วนะ
นี่บอกผลงาน
คุณอยู่ได้ฟังอยู่คุณ
กระสร้างคือบริกบัมเถอะเด้อพี่น้องเอ้ยปลาได้ปลาไหลตัวนึงเลยพี่น้องเด้อ
คุณ อยู่ได้หัน วางไว้เถอะละ
ใส่ละพ่อใหญ่มาเป็นยังพี่
พุ่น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  เออนั่นละให้เอาละ
เนี่ย
เออ
นี่เด้อครับกับเขามือแรกเฮานี่ใส่พานไหนนี่
เออจะไปต้ม
ใส่
นั่นละที่ต้ม
โอ้พานนะครับนี่พานหัวหน้าพานนะครับ หัวหน้าพานพ่อใหญ่ใส่หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
มองเคยได้ไหม
ปาดพี่น้องบาดนี้
มันบ่มีตัวใหญ่ส่ำนี้ล่ะปลาน่ะ
เอาตัวนั้นคือตายแล้วออกมาออกมาตัวนั้นนะ
บักนนท์ได้20 กว่าตัวอยู่บักนนท์น่ะ
เจ้
ปลามัน
ในคลองบ่นี่
ในคลองกับแม่น ตัวนั้นตัวใดมันตายแล้วที่ออกมา
ครับ
นั่นตัวนั้นกระสั่ง
เอาหาปลาพอแล้วล่ะวะ
ฮะปลาพ่อเตะ
เอาแต่เอียนน่ะนะ
เอียนออกไปหมดละเอียนบ่จงแล้วนั่น
เอามาต้มเลย
ตัวนึง
ต้มเลย
เอียนกระไดเด้อพี่น้องเด้อ
เออเอียนก็ได้
เย็นมันมาต้ม
ไอ้เพิ่นหมานเด้อพี่น้องเด้อยกขึ้นมาเบิ่งแหน่ยกขึ้นมาเบิ่ง
ปลาไว้โลด
ยกสูเนี่ย
เด้อเนี่ย นี่โอ้โหพี่น้อง
พอเลย
ได้หลายเติบเด้อพี่น้องเด้อผู้เดียวมื้อนี้
คันมันตัวใหญ่มันสิมีหม่องไว้บ่นี่
คนนี้เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อเมนูขาบนี่ แต่หลายตัวอยู่เด้อครับต้มสมโอ้กินอยู่ตรงหน้าเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเฮ็ดหยังกินก็บ่รู้นำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ โอ้โหไปไปไปเอาจัดการร้าน
จะบ่ายสาม บ้านโคกพระเอ้ย
โอ้ได้หลายเติบเด้อพี่น้องเด้อ
บ้าน ท่าเยี่ยมนี่โอ้ย
แต่ว่าหม้อนี่คือเจียวหน่อยอยู่เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งหม้อพวกผมมื้อนี้
แต่ว่าหมอมันอยากน้อยอยู่ดอก
แต่ว่าก็เน้นคุณภาพเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ ผ่านเพิ่นว่าสิเน้นคุณภาพพี่น้อง
หูเอา หูเอา
ตาปลาก็สิเตรียมหม้อแล้วพี่น้องเอ้ย มาไปเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้
แซ่บๆกัน
พาเพิ่นกำลังพุ่นน่ะกำลังเฮ็ดครับว่านเข้าค่ายลูกเสือเด้อพี่น้องเด้อ
เสียงก็บินไปนอนไว้เด้อ
กาจิตามไงเนาะ
อ้าวคราวนี้น้ำเริ่มเดือดเราก็ต้องใส่พริกแกงลงไปก่อนครับ พริกแกงแล้วก็เราใส่รากผักชีลงไปแล้ว
ผักขี้หยังก็เป็นคือยังหยังฉะนั้นน่ะ
ผักชีครับ
ผักขี้หยังน้อเนาะพี่น้องเอ้ยผักขี้คือยังใบมะลิวันนาเถอะวะ
บ้านเฮานี่มันมีสองช่องเด้อ
ครับนะเรามาหาปูหาปลากินกันวันนี้
แต่อย่างเดียวกับยังก็ เขาไม่ยังก็เขาไม่ก็
รู้สึกว่าจะต้มปลาผสมกับปลาไหลครับ
บ่เกิด
ครับ
เป็ดครับวันนี้
เปียดครับมื้อนี้ โอ้โหนี่ครับกุกเด้อครับกุกเพิ่น สั่งมาจากไสก่อนนี่สุพรรณบ่
สุพรรณบุรีครับ
สุพรรณเจ้าเก่าเด้อครับเด้อ
เจ้าเก่า
ยังหนูน้ำตัดไปสิเพราะว่ามันน้ำธรรมดา
เจ้าเก่า สไปครับผมสไปไม่น้ำ
เดือเข้าไป
ย่องแต่ลูกดึกลูกจะพ้องดึกเพื่อวันนี้ก็ได้
โอ้
ไปหักไปก็สร้างน้ำได้รูปหลังมาได้
โห นอนขาดก็เรียนอยู่
สิลงเบ็ดนะ
โอ้
ไอ้นุ่นไอ้นุ่นดูไหม
ย มาเอาดวงแน่มันอยู่บ้านนะโอ้ย
เอออยู่ไหน
เงือดไหล
มารูปหลังให้ผมนี่
ของแท้ ม่วนเดี๋ยว ไปกี่ข้าม มันบอกเป้าหลวงพ่อบอกเป้านอนแต่เว้นแต่เดี๋ยวโอ้
หลวงพ่อบักเขีย
ได้กินข้าวน้องมามัน
อุ้ย
ตอนนี้น้ำเดือด 30,000 ฟาเรนไฮต์
นี่มันนี่
เราก็เริ่มปล่อยปลาลงไปครับ
ปล่อยปลาละพี่น้องเอ้ย
ปลาไหล โอ้โหวันนี้มีแต่เด็ดๆทั้งนั้นครับดูตัวปลา
ปากทำไมเนี่ยมา
โอ้โหดูครับพี่น้อง
อยู่
ดู
ปลาไหลดูครับดู ปลาไหล
รับรองว่าวันนี้นี่ดูเดือดเลือดพล่านครับ
เลือดพานครับพี่น้อง
น้องนุ่งที่ทำงานอยู่ทางต่างประเทศอิสราเอลหรือไต้หวัน อ้าวดู
ประเทศฝั่งลาวก็มีได้พี่น้องเด้อ ฝั่งลาวกับ ยังกับเวียดนามบ่เวียดนามก็มีได้พี่น้องเด้ออยู่ไอ้แฟนคลับผมก็ได้
เวียดนาม
เบิ่งกันเด้อครับเด้อทางประเทศไทยเด้อพี่น้องเด้อ อ้าวลุยต่อเฮา
ตอนนี้ปลาไหลเราก็เริ่มเปื่อยแล้วครับคราวนี้เราจะเป็นขั้นตอน วันนี้เราลืมมะนาวแต่เรามีของเด็ดของป่าเราจะใส่ด้วยใบมะขามครับวันนี้ใบมะขามอ่อน
ปล่อยของเลยเด้อพี่น้องเด้อใส่ใบมะขามอ่อน สูตรเด็ดเด้อพี่น้องเด้อ
เงียบเด้อบัดนี้เงียบเด้อ
ตอนนี้ก็ปลาไหลเราก็เริ่มหนังแตกแล้วครับพี่น้องดูชัดๆตอนนี้เข้าเนื้อเข้าน้ำเรียบร้อยแล้วต่อไปเราจะใช้ ต้นหอม ผักชีแล้วก็ใบกะเพราป่า แช่น้ำแข็งครับ
เช่น้ำแข็ง
จะเป็นสูตร ของเขาจะได้เพิ่มความหอม
สูตรของเขานะครับพี่น้อง
อ้าวยกลงครับ
เอาปะนี้โอ้มันนะครับ
เออนี่หอดปลาไหลเด้อครับเด้อ
ปลาไหลจะมีพี่น้องเด้อมัน
เจ้าทุกอย่างนี่แหละพิธีอีสาน
กินเด้อนะแย่งเบิ่งหัวหน้าทีมงานก่อนเด้อครับ
เออนั่นหัวหน้าบอก
โอ้บ่เห็นหน้าเพิ่นเด้อครับหัวหน้าหมู่เด้อครับนี่เพิ่น
ไปที่พระเจ้า
หัวหน้าเผาเลยล่ะนี่
มานะครับ
หัวหน้าเผ่า
หัวหน้าเผ่า
พันไง บอกว่าพันพ่อ
พาดใหญ่ครับ
มือวิดีโอก็โน่นละส่งมาจากชัยภูมิละลูกน้องใหญ่หน้ายานละงานเนี่ย
เออนั่นหัวหน้าใหญ่เพิ่นเกี่ยว
โอ้บ่ได้พี่น้องเด้อ ดีครับ
อีกทั้งนั้น
มา
เอาไฟ
ได้อยู่
มาบัดนี้มา
มาครับมา
ลุยกันบัดนี้
นนง
มา
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักครับ วันนี้พามากินต้มปลาเด้อพี่น้องเด้อ กับทีมงานครับทีมงานสายแดกผมพันนุ่น ตะกุกดากแล้วก็หัวหน้าเพิ่น หัวหน้าพ่อยังใส่หน่อยเด้อพี่น้องเด้อหัวหน้าใหญ่เพิ่น
พานใหญ่ครับ
พันใหญ่เพิ่น
หัวหน้าเผาเลยล่ะ
มาพี่น้องมา กินข้าวกินปลาน้ำกันเด้อต้มปลา แซ่บๆพี่น้องเด้อ
นี่ครับวันนี้
มาพี่น้องมางับเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ เอาลุยนี่
หัวหน้าเผ่าปลาไหลตัวนึงปลาเข่งน้อยตัวนึง
สายจวดมา ต้มเป็ด
มา
โชคอิสราเอลมาเลยน้อง
มาบัดนี้ ครับยังไงคือเก่าล่ะผม
เอา
อืม อืม
แซ่บครับ
บ่มีซ้อน
แซ่บฮอดที่หลอกบ่เนี่ย
ครบ ครบคน
ซ้อนผมไว้นี่นะ
แซ่บฮอดที่หลอกเนาะ
ว่าหัวคนบ่
ครบ
แล้วก็จำสูตรไว้
โอ้ย โอ้กูห่อนสิพี่น้อง
จำสูตรไว้
เอามันคนนั่ง
ยังไม่อีกยังไม่อีกแม่มัน
แต่ลูกพี่ใหญ่คือรถน้ำมันแท้
เอาบ่นี่ ฮะเอาอีกแน่นี่เพิ่นเอาอีกบ่นี่
พอว่าเอาดอกพอแล้ว
เอาอยู่เอาอยู่ฮะ
เอาลิ้นเอาเลย
โอ้
ผมจะพยายามเด็ดบ่ได้นะ
อยากเรียน
อย่าไม่ได้บ่เนาะพี่น้องเลยผู้หนึงเด้อ
ม่วนครับ
ถึงบ่พอยับเข้ามาอีกโอ้ย
ยำไหนเอาล่ะ
คือว่าเราบ่ได้ยินมันน่ะ
นนท์หลังจากกลาดแห้งแล้วเทลงไป
ยำไหนเอาล่ะ
แค่ที่กินนี่บื้อ มานั่นกินเอา
แบ่งมาให้ด้วยน้ำ สักหน่อยหนึ่งตอนใส่ไปนู่นแล้วล่ะ
ต้มอะไรพี่น้องเด้อพุ่นน่ะ
มันยังมาเห็ดมันก็จะว่าหลายแซ่บมันคือว่าหน่อยเนาะมัน
คนฮ้อนเลยพี่น้องเด้อ พี่น้อง
ต้มบ่ได้หม้อมันน้อยแล้วเชี่ยมาได้ลูกเออนี่ลูก หม้อมันน้อยกว่าปลาเนาะ
นี่มันไม่ใช่ของจริงต้มมันเนี่ย
เดี๋ยวเย็นตอนเดียวก็พอแล้ว
แซ่บครับแซ่บเนี่ยพี่น้องเด้อ แซ่บ คือเก่า มากินข้าว
อีกเล่นดอกมันเผ็ด
อยู่ทงอยู่ทาเด้อพี่น้องเด้อ มันใส่เบ็ด
คันเผ็ดก็คือแค่รวด
<laughs> มีหัวพร้อมไง <laughs> โอ้เอาแล้วใหญ่แต่ว่าสะพายมีขวดโคกบอไง
แซ่บคักเด้อพี่น้องเด้อแซ่บดีพี่น้อง เขาอยู่ตรงไหนตรงหน้า มาใส่เบ็ดใส่ขวาได้พี่น้องเด้อ
จัดไป
เดี๋ยวจังหน่อยก็ดี ล่าหนูได้อพี่น้องเด้อ
ข้าลูกไส้ไปยามเบียดเด้อ หลังนึงกูบ่กล้าไปยามนึง
ผู้ใดบ่มีเขาเขาบ่นี่เขาฮ้อนเขาเย็นเอ้ยเขาฮ้อนอย่างดีเด้อผมมาเขาอย่างดี
นี่ทุกคน
นู่นเอาบ่
มี
ไว้นี่ก็เขาฮ้อน
ถ้าเกิดชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับผานใหญ่นู่นแหละส่งภาพถึง
มาแล้วก็เอามา
โน่นแหละครับต่างประเทศแล้วลูกหลานดูเลยครับ
เออ
ผานใหญ่
แล้วเออหนึ่งแล้วก็เอามาเนี่ยละ
ใช่อิสระ
ทางใหญ่เนาะ
แซ่บดี
แต่ตอนนี้รู้สึกว่าพานใหญ่เราจะประสานงานไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ
นะ
ได้ยินสวบบ่
มีอยู่ ถึงสวบในคลอง
ว่าเป็นได้มา30ตัว
น้ำติดติด
ถึงคลองเนี่ย
ข้างหน้าผักติดเป็นไหม
ได้ไปเรื่อยๆ
ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์มันไปนี่แหละชีวิตบ้านๆ
มันแค่สูบดีกันเหรอ
โอ้ยสุดจัดประหลัดบอก
ฝากเส้นหน้าผักติดไปน่ะ
คือสมองผม มือนกับฟองกัน <laughs> ปีนความปีนไง แบบไม่ดีว่ะ
ของมันอย่างว่าแล้วว่าแล้วคุณได้มันขักไหม แกมาไหนทำไมตรงนี้ได้
พี่น้อง
ลงไปนู่นนั่น
แซ่บครับ
โมโหแล้วเนาะก็บอกไป
ไม่คนเลี้ยงง่วนหุ่นเนาะ
บกกลางมันมักจะปลาบึก
ร้านอาหารภัตตาคารก็เคยกินแต่อยากให้พี่น้องได้มาชิมแบบกลางทุ่งนี่ครับ
แม่นพี่น้อง
ว่ามันจะเด็ดแค่ไหน
โอ้ยมัน ดู
เอาข้าขัดพื้นล้น
ตอนยาว
เนี่ยหมองมันไม่แล้วย่างดีพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเบิดกล้องเล่น
กินวันนี้แล้วก็เป็นนมอีก
นั่นแหละ อย่าลงเขาเหนียวลง
นี่เขาก็มีเด้อท่านนี่เอาบ่พ่อลูกคนนี้
เว้ยเขา
เพิ่นเอาบ่นี่เขา
ผมยังรู้ขอ
กินข้าวเจ้าเขากินบ่ได้เดี๋ยวเขาย่างสามเก้ากับเบิดกำลังแล้ว
บักสร้างมันกินข้าวถ้วย
มากจริงๆผม
สรุปแล้ววันนี้เป็นยังไงมั่ง
เรื่อง
เจ้าของยูทูบ รายการนี้ อดีตกำลังแดกอยู่เนี่ยรสชาติเป็นยังไง
แซ่บ
งาน
แซ่บดีพี่น้อง
สายแดกมันก็ต้องแซ่บไปนะ
บ่ได้ตัวครับพี่น้องแซ่บอีหลี
แก้วเลยแซ่บดีแก้ว
กินคักแซ่บอ่ะ
อืม
เว้ยเว้ย
พี่น้องเบิ่งเด้อตอนก้นต้วนๆเนี่ยปลาไหล
บักดาวแห่พ่อถามเดี๋ยวเขามานี่คือ
ไปอย่างนี้
โอ้
คนละเลี้ยงเลยมัน
โอ้
ว่าอะไรกันมันลง
เหงาแล้ว
เอ้าพออิ่มแล้วบ่
โอ้ยกินเท่าแล้ว
พอจะอิ่มแล้วพี่น้อง พันไงเพิ่น
กินก็จะเป็นนุ่มครับเว้ย
จะเป็นอย่างนี้
อยู่ต่างประเทศก็กดไลค์กดแชร์นะครับ
หลวงพ่อบอกฟ้าหลวงพ่อบอกนี่เหมือน
มันเบิดอะที่ตั้งคือบ่ดื่มนี่นะ
ไหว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 เจ๊
ครับพ่อใหญ่
เบ็ดมวนๆก็น้ำเถอะ
พ่อใหญ่พ่อใหญ่น้อย พ่อใหญ่น้อยน้ำสไป
กาม
โอ้มือจกถุงบอมบุญเด้อนอนเห็นไหม
มึงเนี่ยงัด
ผานใหญ่ครับ
งัดกล้วยเหี่ยวบ่ปวดหน่อยปวดตีน ยังหัวหรอกครับผม
เป็นไงนะน้องแซ่บเหรอ งอต้องแบบนี้เนาะ มันบักโอนี่ร้องวีดเลยเนี่ย
แต่มึงน้ำเจ๊หลุดนะ
โอ้
วัวแค่
มีไปเขากินแล้วบ่อยากเลย แต่นอนน้
หนังเย็ด
มันเผ็ดแล้ว
ำบ่อยากว่ะ มันเย็นโพด
โอ้ย โอ้กูเงินแต่บันพี่น้องฟ้องไป
ลองเบิ่งเนาะเกือบ20 ใบเนาะ
เกี่ยวกับเพชรพ่อได้แม่นบ่ โอ้
โอ้อิ่มแท้มีขนาดกินข้าวมาแล้วนะเนี่ย
หมด
เว้ยเอาหมด
มันเย็นแล้วมันเผ็ดอ่ะ พอดี
นี่อะไรมันก็แซ่บของป่า
ไม่เผ็ดดอก
ถ้าเกิดคั่วกบนะ ถาม
พอดีกินแล้วเนี่ย
มืดนึงว่ากรีดการ์ดเลยอะปีที่ผ่านมา
นน ไปมาพ่อใหญ่ดู นี่แม่นี่แม่นี่แม่ถึงบ่นี่
เนี่ยเป็นเงาอยู่แล้วยังค่อยเงาอยู่แล้ว สาม
แซ่บดีพี่น้อง
มาจัดแก้วน้ำ
แซ่บดีพี่น้องเด้อ
เออไม่ใช่แล้ว
คำเขาผมคำบ่ใหญ่ดอกซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง
มาแล้วจะทีมาเดินเลยกระติกไปเลยต้องมาซ้ำอีก
มันมีหม่องเหี่ยวของเขาอยู่ติเลย พวกมันจะเงินแต่ อ่ะละว่างละ ครับก็พอ
คุณจะกินข้าวเหรอปะ
เธอเล่นกันนี่ถึงหนึ่งขวดน้อยเลยนะนงเลย
มันฟาดคว้างนี่
แล้วเป็ดจะได้ยามคนเรามา
ไม่ยำ
มันน่ะแจ้ง
มันจะชนะลงน้ำบอมา
เบ็ดสิได้ยามคนคนสิได้พาดคว้างความล่ะ
นอนอยู่นั่นละ
ปลาตัวแซ่บแม่ต้มปลามื้อนี้พี่น้องเอ้ยแซ่บอีหลี
นั่นไงฝั่งทางนี้นะ ทางป่าไว้
อย่าลืมมันเผ็ดว่ะ
ปลาอ้อยเนี่ย
เผ็ดอีกยอมเราเผ็ดอยู่
เออ
มันบ่เผ็ดแต่ผมมาพอดีกิน
โอ้ยถึงว่ามีกบอยู่ดิ
นะ
ผมจำทุกคำแจ่ว
เออ
เดี๋ยวจัดคันเห็น
ทางโค้งไปหลุดนี่ตรงน้ำขึ้นมาแค่ลองออยสุดแต่ตรงมัวโค้งอะนะ นั่นแหละเมื่อกี้ตอนผมไปหาฟืนมันโดดอยู่นั่นแหละ
เผ็ดกบอยู่
กบมีอยู่ ในคลองก็เห็นมันโดดอยู่แต่มันไม่เห็นตัวมันลกไง
เอาก็ยังเห็นอีเกิงขึ้นแล้ว
ขึ้นแต่โดนแล้ว
ขึ้นได้เลยเนาะ
โอ้ยแม่ปลาตาย
คำสุดท้ายพี่น้องหางปลาไหลแต่ว่าจะบ่กินหรอก
ถ้าปลาใส่นี่รอบสองมันคักกันมันบ่
ตักเครื่องนึงเพิ่มมันก็จะนั่นเด้อผมบ่กินหางปลาไหลเด้อพี่น้องเด้อ
เอาละลง
คำสุดท้ายอิ่มแล้วพี่น้องเด้อ
ปลาใส่นี่รอบสองมันคักกัน
เดี๋ยว
เบ็ดมันกินลึกป่ะ
กินลึก
โอ้
ตายอย่างเดียว
เขานุ่ง
พอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวตายตัวออกเลย
แซ่บพี่น้อง พอกับพี่น้องกันเด้อไปเลย
ออก
สำหรับมื้อนี้ก็สิพอส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวต้มปลาอยู่ทงไฮ่ทงนาแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บอีหลี หันพวกผมเฮ็ด พูดจากิริยาท่าทางพวกผมบ่สุภาพบ่ดีบ่ม่วนบ่หยังก็ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้มากินข้าวปลานำกัน คันเฮ็ดหยังกิริยาท่าทางบ่ดีก็ขอโทษขออภัยอย่าถืออย่าซ่ากันเด้อพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ก็สิพอส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ โอเคครับ